ครับวันนี้บริษัทเอพีฟาร์มปุ๋ยตราปลานิลทองผมสว่างภูครองแถว ได้บุกมาฮอดสวนคุณพ่อเลียง โคตรประทุม
ครับ
ครับอำเภอกระนวน จังหวัดขอนแก่นครับ
ครับ
มื้อนี้เฮาเบิ่งสวนยางของพ่อพ่อเลี้ยงนี่ว่า ยางแค่ หนึ่งปีสามเดือนเนี่ย สูงขนาดใด อ่ามื้อนี้ก็อยากให้คุณพ่อนี่เว้าสู่ฟังในว่าวิธีการปลูกยางพารานี่ ปีสามเดือนให้จะได้ยังสูงขนาดนี้ เริ่มต้นเฮ็ดจังไดครับ
เริ่มต้นผมก็ใส่ปุ๋ยปลานิลทองแหละครับ รองพื้น
ครับ อัตราการร่องพื้นเขาขุดหลุมมันเขาใส่หลายปานใดครับ
ใส่ประมาณช้อนแกงนี่แหละ
ช้อนแกงผสมดิน
ครับ ครับผสมดินแล้วก็ปุ๋ยลงไป
กวาดลงมาไว้
ครับ
ครับ แล้วก็พอปลูกแล้วก็โดนแมลงใส่ปุ๋ยอีก
ประมาณเดือนหนึ่งนี่แหละผมใส่อีก
เดือนหนึ่งเสียหญ้าห่างจากโคนต้นหลายปานใดครับ จอกรอบโคนต้นเลยบ่
จอกโลโลค้อนต้นนี่ประมาณเครื่องศอกผมใส่ครับ
เครื่องศอก ช้อนแกงหนึ่ง
ครับช้อนแกงหนึ่ง
ครับ ปีหนึ่งใส่สามเทือ
ใส่สามเทียต่อมาผมก็ใส่เป็นกำแล้วรอบบัดนี้
อ๋อบาดนี้ห่างเป็นศอกแล้ว
รอบต้นใส่ ห้องเป็นศอกรอบกำแล้ว
ครับ บาดนี้เบิ่งการแทงยอดนี่ครับคุณพ่อเบิ่งว่ายาวยาวกว่าศอกแล้ว ประมาณหกสิบเจ็ดสิบเซนได้
ครับ
แต่ต้นน่ะแต่ละต้นนะครับ
ครับ
ยอดมิตรยอดใหญ่ๆสี่เบิดบ่
ใหญ่จั่งซี้หมดเลย
ครับ บานี้ บานี้ละบานี้สวนอื่นที่ปลูกพร้อมกันนี่เขาเจ้าแทงยอดแบบนี้บ่
หือ บ่แทงยอดจั่งซี้พวกใช้เคมีบ่ บ่งามปานนี้
ครับ
บ่ดีปานนี้ ไปเบิ่งใส่แล้วบ่ดี
ให้ว่าของเขา
บ่ดีคือปลานิลทองดอก
ของเขาเจ้าว่านี่ขึ้นฮอดนี่อยู่ว่านี่ขึ้นฮอด
บ่ยบ่ทันได้หัวลางต้นงามสุดเพียงแอว
เพียงแอวเอาปลูกรุ่นเดียวกันนี่
ครับ <laughs> ครับรุ่นเดียวกัน
อ๋อแสดงว่าปลานิลทองนี่ไปได้เร็วกว่า
ครับ อันนี้ไปได้ดีอยู่
แล้วบ่มีต้นโค้งเนาะ
บ่
ต้นใหญ่แข็งแรงดีเนาะ
ครับ
ครับ มานี่อ่าข้อดีอย่างหนึ่งนี่ก็คือบ่มีถิ่มใบหน้าแล้ง
ครับ
หน้าแล้งบ่ถิ่มใบเลยบ่ครับ
ครับบ่ถิ่มจักเที่ยดอก
ครับ
ก็อยู่จั่งซี้ล่ะ เขียวดีอยู่
ครับ เขียวตลอดปีใบใหญ่ใบเหลื่อม
ครับ
เหลื่อมคือยังน้ำมันพืชท่าไว้นี่แม่นบ่
ครับ
ครับมื้อนี้เฮามาเบิ่ง ออกพื้นที่ มาเบิ่งเลยว่าพื้นที่แล้วพอใส่แล้วใส่เดือนมาหลายบ่
ใส่เดือนหลาย
แม่นบ่ครับ
ใส่เดือนหลาย ใส่เดือน
ใส่เดือนก็มาแล้วดินก็ล้วนซุยขึ้น
มีขวยใส่เดือนหลายดินด้วนซุยดีอยู่
ครับ คันแม่นปุ๋ยเคมีดีมันสิแข็ง
แข็ง แล้ว
ใส่เดือนก็บ่มี
แต่ก่อนนั่นบ่มีไส้เดือนเดะรอนี่
ครับ
อื้อ เดี๋ยวนี้มีไส้เดือนหลาย
ใส่เดือนกลับขึ้นมาหลายขึ้นนะครับ
ครับ
บ้านนี้ก็สิให้พ่อ พ่อเลี้ยงนี่พาไปเบิ่งนาอยู่มื้อนี้ครับเพิ่นเราเฮ็ดนาพร้อมเด้เนาะ
ครับ ครับนี่นาก็อยู่นี่แหละนี่นาก็ได้
เฮ็ดนาข้าวอ่าเฮ็ดนาข้าวแล้วเฮ็ดอ้อยเฮ็ดยางพารา
ครับ
อันสำหรับยางพารานี่มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วล่ะ
มันแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
ว่า รุ่นเดียวกันนี่กินขาดแล้ว
กินขาดแล้ว
ครับครับ
<laughs> เคมีก็เซาใส่แล้ว
เศร้าใส่แล้วเคมี
ครับ
หันมาใส่ปลานิลทองอย่างเดียว
ใส่ปลานิลอย่างเดียว
เพราะว่าเห็นผล
ครับ
ไอ้นี่แหละเขาบอกว่าให้ต้นไม้เป็นผู้ตัดสิน
ครับ
อ่าถ้าเกิดว่าเขาตัดสินแทนต้นไม้เนี่ยอันจังใดก็ สู่ต้นไม้บ่ได้เพราะต้นไม้เป็นผู้
ครับต้นไม้มันบ่ตั๋วดอก
กิน เออต้นไม้บ่ตัว <laughs> คันงามนี่งามโลดแท่งยอด
<laughs> ครับ
อันย้อนแท่งยอดขึ้นโลดมันเถอะ
ครับ
ครับใส่แล้วประทับใจดินดินหน้าเขานี่เริ่มมีขี้แท้เริ่มมีไส้เดือนมา
ครับ
แล้วอันอีกอย่างหนึ่งก็คือดินมันลมบ่
ลม
แต่ก่อนดินดินแข็ง
แต่ก่อนนั่นแก่น
ดินแกน
เออ หม้องดินทรายนี่ดำไปบ่ได้เลย
อืม
บ่ให้เขาคาด
คู่มือนี่ คู่มือนี่ถือแต่ก่อนนี่ดำหน้าดินทรายนี่สิบ่ให้คาด
เดี๋ยวนี้ ครับ
คาดแล้วมันดำบ่ได้
ครับ เดี๋ยวนี้คาดบ่เป็นหยัง
คาดบ่เป็นหยังเดี๋ยวนี้ลมแล้ว
ลม ลมแล้ว
โอ้ใส่
ผมใช้สามปีนี่เนาะ
ใส่ติดต่อกันสามปีแล้วเนาะครับ
ครับ สามปีนี่
แต่ว่าคันพูดถึงน้ำดีเนี่ยถ้าอยู่เกษตรกรอยู่อุดร เราเฮ็ดว่านข้าวเนี่ยว่านปุ๋ยผมมานี่สองปีปีที่สามเราทดลองดำบ่บ่บ่ใส่ปุ๋ย
อืม โอ้
แต่กอดีคือเก่าแล้วว่ะ
จั่งว่าตั่ว
เออผลผลิตดีคือเก่าแล้วว่ะ
<laughs>
เออ
อยู่นี่ขาดบ่ได้ดอก มันหยังก็ได้ใส่คือเก่า
ครับอืมแต่ว่านี่เบิ่งไส้เดือนกลับขึ้นมาเต็มขั้นหน้าเลยเนาะ
ปีนี้ผมได้ใส่สี่สอบเดะนี่
เนี่ยเบิ่ง อืม มีแต่ขี้ไส้เดือนเด้เนี่ย
ครับ
ปีนี้สี่สอบจักไรเขานี่
ครับ นาผมทั้งหมดนี่มันสิหกไร่
หกไรใส่สี่สอบ
ครับ ใส่สี่สอบ
ใส่เทื่อเดียวแล้วเลยบ่
ใส่เที่ยเดียวแล้วเลย
ตั้งแต่ดำแล้วพุ่นน่ะ
รองพื้นแล้วเลย
โอ้หมายถึงว่าไถเราวานร่องพื้น
ครับ
แล้วก็ดำเลยแล้วเลย
มันแล้งแหม มันบ่มีน้ำก็เลยบ่ได้หว่าน คันหว่านย้านมันเค็มย้านมันตายนะก็เลยบ่ได้หว่าน
อ๋อมันบ่มีน้ำขังจักเทื่อเลยเนาะ
ครับ บัดนี้มันน้ำมาบัดเข้าล้างแล้วจักสิมาหว่านอิหยังก็แล้วเลยตั่ว
อืม
หว่านแล้วมันก็สิบ่ขึ้นดอกซั้นดอกหว่าน
<laughs> เออแต่ว่าผมก็ยังว่าได้ผลผลิตดีอยู่เด้นี่
ครับ
เบิ่งห่วงมันตรงดีอยู่ ลักษณะของเขาคือคือเบิ่งแล้วนี่บ่เห็นเฟือง
ครับ มันบ่เห็นเฟืองคือว่านั่นล่ะ
เฟืองมันน้อย เฟืองมันน้อยแต่ว่าห่วงมันหลายเดียวเห็นแต่เห็นแต่ห่วง
ยามเกี่ยวนี่ใบเวียงสิบ่มีเดะ
ครับ
ปีกายนี่มันสิแต่เม็ดข้าวกองกันเลย
ครับ เออเห็นแต่
อือมันแตกต่างกันหลายอยู่ครับ
เห็นแต่เข่าเลย ไปบัดนี้ไปเบิ่งอันอ้อยเท่านั้นล่ะบัดนี้ครับ มื้อนี้อยากให้พ่อเลี้ยงเว้าสู่ฟังแหน่วิธีการปลูกอ้อยนี่พ่อเลี้ยงเฮ็ดจังไดรองพื้นจังได
ที่แรกผมก็ รองพื้นไร่ละสอบ บัดกบกบก็ไร่ละสอบคือกัน
ครับ ครับ
ครับ
ให้ว่าอ้อยขึ้นมาเพียงหัวเข่านี่ฮะแบกร่องโรยกบอีกเทื่อนึง
ครับ ครับ พอฝนลงนี่เราก็โรยปุ๋ยอีกเที่ยหนึ่งแล้วก็แล้วเลย ใส่สองเที่ย
ครับ รอตัดอย่างเดียว
รอตัดอย่างเดียว
อันนี้อ้อยพันธุ์ไหนครับนี่
ขอนแก่น ขอนแก่นสามว่าซั้นเขาว่า
ขอนแก่นสามนะครับนี่ครับ
ครับ
ขนาดแต่ว่าแต่ก่อนนี่ดินนี่เสื่อมสภาพคักแล้ว
ครับ ดินเสื่อมคักแล้ว
ครับปลูกหยังก็บ่ขึ้นแล้ว
ครับ
เดี๋ยวมาปลูกอ้อย
ครับ
จะเบิ่งว่าอ้อยของคุณพ่อเลี้ยงนี่ ที่ใส่ปุ๋ยรองพื้นปลานิลทองสอบหนึ่งต่อไร่
ครับ
เอ่อคือถิ่มท่อนอ้อยโรยปุ๋ยพร้อม
ครับ
ครับพ่อกบไว้แล้วขึ้นมาได้เพียงหัวเข่า แล้วเฮาก็มา ใส่ปุ๋ยอีกรอบหนึ่ง
กบอีกเที่ยหนึ่งครับ
แล้วเลยบ่ต้องมายางวานอีกหลายรอบ
ครับบ่หว่านอีกแล้ว
ครับ
รอตัดอย่างเดียว
ได้ฉีดยาฆ่าหญ้าบ่
บ่
ให้ว่าอ้อยสามารถคุ้มหญ้าได้เลย
ครับ
บ่ต้องมาเสียหญ้านะครับแม่นหญ้าขึ้นก็บ่เกิดเกิดเกิดขึ้นมาก็บ่ใหญ่
ครับ ครับ
เอ่ออ้อยก็สิงำได้นะครับเพราะอ้อยขึ้นมางำเลยคือแดดส่องลงบ่ฮอด แล้วต้นหญ้าก็ตายเอง
ครับ
อ่าลดเรื่องสารเคมีแล้วดินก็เริ่มดี ดินเริ่มลม
ครับ
อ่าไส้เดือนก็กลับขึ้นมาครับ มื้อนี้ บริษัทเอพีฟาร์มปุ๋ยปลานิลทอง ได้ออกตระเวน พื้นที่บ่ว่าสิเป็นอ้อย เป็นมัน เป็นยางพารา มาหาคุณพ่อเลียงมื้อนี้ บริษัท ก็สิขอขอบคุณพ่อเลียงไว้ในโอกาสนี้ แต่ว่าก่อนอื่นอยากให้พ่อเลียงเนี่ย บอกชื่อนามสกุล หรือแล้วก็ที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรเนี่ยเพราะว่าอ่าถ้าเกิดเกษตรกรที่เพิ่นเข้าไปเบิ่งในเว็บไซต์เฮาอันนี้สิไปลงเว็บไซต์ปลานิลทองอ่าหาเพิ่นอยากโทรมาถามครับ
ครับผมก็อยู่บ้านพักแวน ตำบลหนองโก อำเภอกระนวน จังหวัดขอนแก่น บ้านเลขที่ก็หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์ครับ
เบอร์โทรครับ
เบอร์โทรศัพท์ก็ศูนย์แปดสี่ห้าหนึ่งศูนย์ศูนย์สี่เก้าสี่ครับ
อีกอีกจักรอบนะครับ
ศูนย์แปดสี่ห้าหนึ่งศูนย์ศูนย์สี่เก้าสี่
ครับ
ครับ
ถ้าผู้ใดเบิ่งแล้วสนใจโทรมาถามเราเบิ่งได้ว่าเราใส่อีหลีบ่
ครับโทรมาถามเบิ่งผมใช้อีหลี
ครับ ครับ
ผมบ่เป็นหน้าม้าผู้ใดดอก
ครับ แต่ข้อสำคัญอีกอย่างหนึ่งนี่ใส่เบิดทั้งเข่า
ใช้ทั้งข้าวทั้งยางทั้งอ้อยทั้งมัน
กับ
ใช้อย่างเดียวเคมีผมเซาใช้แล้ว
ประทับใจเลยแม่นบ่ครับ
ครับประทับใจแล้ว
ข้อดีเลยคือผลผลิตเพิ่มขึ้น
ครับ
แล้วก็ดินดี
ดินดี
กลับขึ้นมาคือเก่า
ครับ
บ่ได้ซื้อยามาขายยาแล้ว
บ่ฉีดยาจักเที่ย
ครับ ป่านนี้บริษัทพีฟาร์มสิขอขอบคุณคุณพ่อเลียงไว้ในโอกาสนี้ก่อน
ครับ
เมื่อหน้าผ่านมาสิแวะมาเยี่ยม
ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ